ปรับกายปรับใจให้สบาย ไม่เกร็งไม่เคร่งเครียด สังเกตกล้ามเนื้อ ทุกสัดส่วนให้คลาย สมองให้คลาย ตรงไหนติดตึง ก็ รู้ให้ผ่าน รู้ให้ผ่านให้คลายให้หลุด โดยการ ผ่อนตาม ไม่ฝืนไม่ขืน สภาวะ ให้ผ่อน นะผ่อน <laughs> ผ่อนตามไปผ่อนตามมา จิตจะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ให้ ปล่อยไปตรงนั้นไม่ต้องฝืนไว้ เพื่อจะได้คลี่คลาย ไม่ฝืนกายไม่ฝืนจิต แต่รู้ละ รู้ปล่อยรู้วาง สภาวะก็จะเป็น ความรู้สึก ตึงๆหย่อนๆไหวๆ กระเพื่อม สะเทือน สบาย หรือไม่สบาย นี่เป็นสภาวะที่ร่างกาย ซึ่งเป็น สิ่งเป็นธรรมชาติ เป็นธาตุ เป็นรูปธรรม เป็นนามธรรม ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สักแต่ว่าเป็น ธาตุ หรือธรรมชาติที่ทรงไว้ ที่ลักษณะ ของเขาอย่างนั้นแล้วก็ เปลี่ยนแปลง มีความเกิดมีความเสื่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาของเขาอย่างนั้น ปฏิบัติธรรมก็เพียงให้ รับรู้รับทราบ กับความเป็นจริง ไม่ได้ไปทำอะไรให้เป็นอะไร ฉะนั้น เพียงมีสติสัมปชัญญะ รับรู้ดูเข้าไปเบาๆดูเบาๆอย่าไป หักล้างผลักดัน ไปยันไปกด ถ้าเราไปกดก็ไปสะกดอวัยวะทำให้ตึงทำให้เคร่งตึง กล้ามเนื้อสมองเคร่งตึงเพราะจิตไปสะกดไว้ ไม่ได้ดูไม่ได้รู้อย่างปล่อยวาง รู้อย่างปล่อยวางทุกอย่างก็เป็นปกติ สังเกตความรู้สึกไปต่างๆ เรียกว่ามีสตินะมีสติสัมปชัญญะ ที่รู้อยู่เนี่ย ถึงจะไม่ได้บริกรรมไม่ได้พูดอะไรในใจ ก็เรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ เรียกว่าสติมารับรู้อยู่กับ กาย มีลมหายใจ เข้าออก มีเวทนา ความรู้สึก เสวยอารมณ์สุขทุกข์ แล้วก็มารู้อยู่ที่จิต สภาพธรรม ที่ประกอบอยู่กับจิต ระลึกพิจารณาสังเกตดูว่า จิตเป็นธรรมชาติอย่างไร จิตมันก็มีการนึกคิด เป็นธรรมชาติที่ต้องคิดต้องรับรู้อารมณ์ อยู่ตลอดเวลา ให้รู้ความเป็นจริงว่า จิตหรือวิญญาณเป็นอย่างนี้ เป็นธาตุรู้อย่างนี้ แต่ก็ เกิดดับ มันรู้มันก็ดับรู้มันก็หมดรู้ มันก็เกิดใหม่รู้ใหม่หมดไปใหม่รู้ใหม่หมดไปใหม่ จิตมันไม่เที่ยง หรือว่ามันเป็นทุกข์คือมันทนอยู่ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็เป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน พิจารณาเห็นจิตว่าก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่มีลักษณะรู้อารมณ์ มันก็ดับรู้แล้วก็ดับไปหมดไป อาจจะไปเอาอะไรกับเขา ในลักษณะให้ตั้งอยู่คงอยู่ก็ไม่ได้ บังคับมันไม่ได้ ก็ให้รู้ความจริงว่าเป็นอย่างนี้ และที่จิตมันก็มีธรรมหรือธรรมชาติประกอบอยู่ มีอาการมีความรู้สึก มีความปรุงแต่ง แล้วก็สังเกตดูว่ามันมี วิตกวิจารวิจัย สงสัย พอใจไม่พอใจ บางทีก็สงบดีบางทีก็ไม่สงบ ไม่สงบก็ไม่ได้ว่าอะไรก็รู้ไปเฉยๆรู้เฉยๆรู้ปล่อยวาง นะปล่อยเขาอยู่ ไม่ได้ไปทำอะไร เอาแค่รู้ละวาง เนี่ยสติมันก็จะระลึกวนเวียนอยู่ในตัวนี่แหละ แล้วแต่เขาจะรู้ บางทีก็รู้กายบางทีก็รู้เวทนา รู้จิตรู้ธรรมที่ปรากฏ หมดกันไปเป็นขณะขณะ หมดไปแล้วไปหมดไปแล้วไป ไม่ติดใจไม่พะวงถึงสิ่งที่หมดไปแล้ว ตั้งสติ ให้อยู่ในปัจจุบัน มีความเพียรเพียรในใจ แต่เป็นความเพียรที่ ไม่บังคับ เพียรอย่างปกติ เพียรรู้เพียรรู้อยู่ จิตนี่ถ้าปล่อยวางได้มันก็เบา แล้วก็ผ่องใส ใจเบิกบาน แล้วก็ดูรู้อาการ ของจิต ที่มีความใส มีความรู้สึกผ่องใส แช่มชื่นเบิกบาน แล้วก็ปล่อยวางไปอีก หัดใจฝึกใจให้ปล่อยวาง เปลื้องออกสละ คลาย ยังดูอยู่ยังรู้อยู่ยังระลึกรู้แต่ว่ารู้อย่างปล่อย คือรู้แบบไม่เข้าไปยึด ติด ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ให้รู้อย่างปล่อยวาง เอาแค่แตะสัมผัส เหมือนเราเอามือแตะ วัตถุสิ่งของต่างๆ เพียงแค่แตะ ไม่ไปกำไว้ไม่ไปยึดไว้ มันก็ผ่านไป ฉะนั้นสิ่งใดมันรู้สึกผ่านเข้ามาก็แค่รู้แล้วก็ผ่าน รู้แล้วก็ผ่านผ่านผ่านไปอย่าไปยึดถือไว้ ความเย็น ความร้อน มันกระทบสัมผัสเข้ามาที่กาย ก็รับรู้ตรงที่รู้สึก แล้วก็หมดไปแค่นั้น กระทบรู้สึก ก็ดับไป หมดไปแล้วก็แล้วไป ใจที่ปล่อยวางใจผ่องใสใจก็มีความสุข มีความโปร่งเบาของจิตนะ เมื่อจิตมันมีความสุข เมื่อจิตมีความสุขก็ดูความสุขรู้ความสุข ความสุขมันก็ไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่ใช่ตัวตน สังขารชีวิตเนี่ยไม่มีอะไร นอกจากขันธ์ห้า นอกจากรูปนาม ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา แต่ มันก็มีสิ่งอยู่ มีสิ่ง มีสภาวะ มีธรรมชาติอยู่ ที่สุดก็หยุดจิตใจไว้นิ่งๆ หยุดจิตหยุดใจไว้นิ่งๆ ไม่วิ่งไปตามอารมณ์ แต่อย่าไปบังคับจิตให้หยุด เพียงรู้ละ รู้สภาวะอะไรปล่อยวาง ปล่อยวาง จิตก็จะรวมหยุดอยู่ นิ่งอยู่ เฉยอยู่ รู้อยู่ จิตก็จะรวมมารู้ที่จิต จิตรู้จิต ผู้รู้ดูผู้รู้ เมื่อหยุดจิตใจไว้นิ่งๆ รู้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง อะไรๆก็เป็นเช่นนั้นเอง ธรรมดาของมันที่ต้องเกิดต้องดับ คือไม่เที่ยงอย่างนั้นแหละ ต้องเป็นของมันอย่างนั้นแหละ เสื่อมไปดับไปอย่างนั้นแหละ เรียกว่าเป็นธรรมดา เป็นเช่นนั้นเอง คือมันต้องเป็น ตามเหตุตามปัจจัยของมันนะ เหตุเกิดผลก็เกิด เหตุดับผลก็ดับ มันเป็นธรรมดา สิ่ง หนึ่งเกิด สิ่งอีกสิ่งก็เกิด เป็นเหตุเป็นผล สิ่งนี้ดับ สิ่งนี้นี้ก็ดับ สิ่งนี้นี้เกิด สิ่งนี้นี้ก็เกิด มีเสียงดังมามันก็ได้ยิน มันเป็นธรรมดาเมื่อเสียงกระทบมันก็ได้ยินก็ เมื่อมันแตกแยกกันมันก็ดับมันก็หายมันก็หมดเสียงหมดได้ยิน มันก็ธรรมดา สิ่งมากระทบกายมันก็ทำให้รู้สึกขึ้น เมื่อหมดเหตุการกระทบมันก็ดับไป สิ่งกระทบใจมันก็รู้ถึงรู้ทางใจขึ้น มันก็ดับไป ปฏิบัติก็ได้ศึกษาความจริง รู้แจ้งเห็นจริง รู้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง รู้ละรู้ปล่อยรู้วาง ว่างสบาย รู้แต่ไม่ปล่อยวาง มันก็ ไม่ว่างไม่เบา รู้แบบยึดมันก็อึดอัดขัดเคือง ถ้ารู้อย่างปล่อยวางก็ว่าง ก็เบา รู้ละเป็นอิสระ ที่สุด ดูรู้ธรรมชาติในตัวเอง เสียงดังได้ยินแต่ไม่ส่งจิตไปข้างนอก ให้รู้ ในตัวเนี่ยได้ยินอยู่ในตัว รู้สึกเย็นร้อนตึงหย่อนไหวอยู่ในตัว รู้ความคิดรู้จิตที่รู้สึกก็อยู่ในตัวนะ ไม่ได้ไปรู้นอกตัว จิตมันนิ่งก็รู้ความนิ่งรู้ผู้รู้นิ่ง จิตมันเฉยก็รู้ความเฉยรู้ผู้รู้เฉย จิตมันว่าง ก็รู้ที่ผู้รู้ที่กำลังรู้ความว่าง ดูใจผู้รู้ ดูใจผู้รู้สึก